Time for dinner.
Chai.
What we have today?
We got some fried chicken wraps.
Fried chicken wraps.
So start off with a wrap
Yes.
and some mayonnaise.
มาค่ะทุกคนมาทานอาหารกันลุงค่ะ เมนูวันนี้นะคะ สลัดไก่กรอบม้วนค่ะ เป็นเมนูที่ง่ายและลุงชอบค่ะ ลุงจะเป็นคนที่ไม่ทานข้าวทุกมื้อนะคะ ไก่
Right.
ไก่เลยจ้า ไก่ทอดกรอบๆจ้า
Those. Maybe one of those.
เรียงเรียงเรียง โอ้โอ้ แหม
And one of those.
เลือกชิ้นใหญ่เลยนะ
Sorry?
Big size.
I don't notice these things.
Oh really? โอเคโอเคแหมไม่เคยรู้หรอกเนาะจับทีโดนชิ้นใหญ่เลย อันนี้คือผักที่เราเอามาห่อนะคะ ห่อสลัดนะคะ วันนี้มีอะโวคาโดด้วย เออปริละ
Yeah, no.
You need to put sweet chili before you put vegetable on top. Sweet chili nearly finished. Need to buy some more. This is the last bottle.
Yeah?
Yes.
Oh.
เป็นเรื่องละ น้ำจิ้มไก่จะหมดอีกละ บ้านนี้กินน้ำจิ้มไก่เปลืองมากอร่อยเอาใส่เลยค่ะ Finger easy honey. ใช้นิ้วหยิบเลยจ้าง่าย
Trying to give the impression that I can work a knife and fork. Okay, colourful.
Yes.
Got everything on?
Yes. ม้วนได้ไหมคะ You can roll for tight or not?
Yeah.
ม้วนแน่นไหมอ่าอ่า
There we go.
เออได้อยู่ได้อยู่อ้ามโอ้อร่อยเต็มปากเต็มคำอีกแล้วจ้าโอ้โป้งมาแล้ว
Perfect.
เพิ่งจะกัดเอง โป้งมาแล้ว ลิ้นยังไม่รับรสเลย โป้งมาบ่อยเหลือเกินเออเนี่ยเออเนี่ยเออ Like food today?
Yes, thank you.
อาหารเบาๆของลุงอีก แล้ว
All very good.
โอ้ thank you.
Tasting good.
ว้าว <laughs> โอ้อ้าม How many wraps you eat today? วันนี้จะกินกี่ม้วนคะหนึ่งถามทีไรก็บอกว่าหนึ่งเออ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 หนึ่งเออเออเออสองงวดที่แล้วนะคะ ลุงทานหมดไปสาม
Maybe.
<laughs> เอออร่อยเต็มปากเต็มคำค่ะ ถ้าใครอยากทานนะคะ ไปหามาทานนะคะ อร่อยค่ะ
All good.
Thank you.